รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน ส่งสินค้าทางเรือทันใจต้องยกนิ้วให้ท่าเรือสิงคโปร์เลย เพราะที่นี่เป็นท่าเรือใหญ่ที่มีความสำคัญลำดับต้นๆของโลก มี 5 ท่าเรือหลักที่เชื่อมโยงกับท่าเรือต่างๆ 600 ท่าใน 123 ประเทศ ซึ่งในปี 2555 มีปริมาณสินค้าผ่านเข้าออกท่าเรือสิงคโปร์กว่า 31.26 ล้าน TEU นอกจากนี้ยังได้รับการยอมรับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวก และค่าธรรมเนียมที่เป็นธรรม ที่นี่ยังพัฒนาระบบการจัดการที่ทำให้การนำเข้าส่งออกตู้คอนเทนเนอร์ ผ่านพิธีการศุลกากร โดยใช้เวลาเพียง 20-25 วินาทีต่อคัน ซึ่งนับว่าเร็วที่สุดในโลก